สวัสดีจ้า มาและจ้ะ คนโคราชพานัวจากสวิตเซอร์แลนด์มาเด้อกินแหนมคลุก วันนี้แหนมคลุกสั่งเข้ามาแต่นี่เขาทำขายชุดละยี่สิบห้าฟรัง เขาทำเยอะมาก ถามว่าให้เยอะไหม เออก็เยอะด้วยจ้ะ เยอะมาก เนี่ย เอ่อแพ็คหนึ่งมันจะมีสองก้อน อ่าแหนมแหนมจุกอะก้อนหนึงแล้วก็ข้าวคลุกก้อนหนึงแล้วก็จะทำเป็นเซตมาให้เอง แล้วเองก็มาใส่เครื่องปรุงเอาแล้วแต่เขาหั่นมาให้เองครบหมดเลย ชุดละยี่สิบห้าฟรังบ้านเอง อ่าถ้าเป็นเงินฟรังบ้านเองตอนนี้ก็สามสิบแปดบาทหนึ่งฟรังก็สามสิบแปดบาทบ้านเองเนาะ อันนี้ฉันปรุงเองจ้ะ อืม อร่อย ข้าวคลุกข้าวหอม เนี่ยผักที่เขาให้มา ผักกาดก็กะหล่ำ สลัดแหน่ รสชาติเองก็ปรุงตามที่แต่ว่าเขาคลุกเขาก็ปรุงมาแล้ว อร่อยใช้ได้เลยจ้ะ อืมหอม คนโคราชด้วยกัน มาอยู่ในสิบสองปีแล้ว ทำ กับข้าวกับข้าวขาย ขายดีมาก เพราะคนไทยบางคนก็ทำงาน เขาไม่มีเวลามานั่งทำกินมันเยอะ สั่งเจ้าเนี่ย รอบนึงอาทิตย์นึงหืม ขาหมูพะโล้ ปลาช่อนแดดเดียว ปลาดุก อืม ปลาดุกทอดน่ะ ผัดพริกแกงแกงเทโพขนมจีนน้ำยาตีนไก่ใส่เลือดใส่เขามีครบทุกอย่าง อืม เผ็ดมาก มีทุกอย่างเมนู แล้วก็ไส้อั่วเขาทำเองนั่นสั่งมาโลนึง มันจะมีเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วก็มีทุกอย่าง ก่อนก็ทำลูกชิ้นดา แต่เดี๋ยวนี้ออเดอร์เขาเยอะ เขาสั่งลูกชิ้นมาจากไทย สะระแหน่ อร่อย อืม รสชาติแน่นอนอ่ะ มันอยู่ที่ เขาปรุงเขาคลุกมาดา ขอโทษจ้ะ ขอโทษจ้ะ เผ็ด ขิงพร้อมของชอบดาขิง ลูกทุ่ง อืม เผ็ดขัดไก่เลย เยอะมากไม่ใช่ก้อนเดียวนะ ถามว่าถูกไหมถูก บอกกันเลยว่าการทำข้าวคลุกอ่ะ พอจะได้ แล้วก็แหนม ลูก ลูกชายลูกสาว ลูกสาวตัวน้อยๆอยู่ น่ารัก กลับมาก็ ปอกกระเทียมสี่โลไปทำแหนมคลุก แล้วก็ใส่พวกไส้อั่วหั่นข่าตะไคร้ รายได้ดีมากแล้วนะ ไปดูยี่สิบห้าฟรัง เอาสามสิบแปดคูณอ่ะ รอบเนี่ย เจ็ดสิบชุดเฉพาะแหนมคลุกไม่มีอย่างอื่น ใส่อั่วอีกยี่สิบห้า อืม เจ็ดสิบเจ็ดสิบ เอ่อ ประมาณนั่นแหละรวมค่าส่งอ่ะ เจ็ดสิบเอ็ดฟรัง สองอย่าง คุ้มไหมคุ้ม ทำเองเหนื่อยทุกอย่างจ้ะเขาจะไปหั่นเขาจะไปอะไรเพราะฉันทำกับข้าวขายฉันรู้ไง ฉันรู้เลยว่า แต่ว่าเนี่ยน้องเขาทำมาสิบสองปีเนาะรายได้เขาอยู่ตัวแล้วก็ คนไทยมาอยู่นี่เยอะ ต่างชาติบางคนเขาก็สั่ง คนชอบอาหารไทยเยอะ ก่อนมาแรกๆอ่ะ ยังไม่รู้ใครเลย หาร้านไทยก็ไม่เจอ ยากมากเป็นคนขาดผักไทยไม่ได้ขาดกับข้าวไทยไม่ได้แม้แต่มื้อเดียว พาไปกินสเต็กกลับมากินข้าวคือเก่า นี่คือฉันนะ <coughs> มันก็เลยแบบ อืม ในความที่ พอเองมาเองก็มาแอดเขาเป็นเพื่อนเนาะน้องคนไทยบางคนเขาแนะนำว่าไปหาคนนี้เด้อ ไปหาคนนี้เด้ออะไรเงี้ย ก็ไปเจอคนโคราชเจออะไรมั่งคนนครพนมน้องนครพนมก็เก่งเก่งแกเลย ไม่มีใครอ่ะ อยากอยู่นานหรอก รายได้ดีจริงขายของ น้องคนไง รายได้เยอะกว่าผัว ผัวทำงานเงินเดือนไปเป็นเงินเดือนประจำ ก็ยังว่าแหละ อยู่ในภาษีก็แพงตาม ปีที่แล้วก็โดนไปสี่พัน สี่พันฟังแสนกว่า ฉันโดนเป็นหมื่นนะจ๊ะ เนาะ ก็ต้อง ก็ต้องทำตามกฎบ้านเขา อย่างน้อย ยังมียังมีรายได้ส่งครอบครัว แล้วก็ ยังมีภาษีเก็บตังแก่แน่นอน มากน้อย ถ้าเองเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย ตัดภาษีออกไปแต่ละปีอ่ะ ไปอยู่เมืองไทย พี่คนนั้นเดือนละสองพัน สองพันตอนเนี้ย <coughs> พันหนึ่งก็ตีอ่ะตีพื้นๆเลยสามหมื่นห้า ตอนนี้มันขึ้นที่แปดเออสามแปด สองพันเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดหมื่นกว่าบาทอ่ะ ต่อเดือน พี่ก็ทำมานานจะ เกษียณไง ก็จึงก็ศึกษาไว้จ้ะอะไรก็แล้วแต่ เองมาอยู่บางที เองไม่ได้เข้าใจความหมายทั้งหมด ก็ตายไม่ทำไมฉันถึงได้เรียนเรียน เขาปีที่สี่ฉันยังเรียนอยู่จ้ะคนอื่นก็เลิกเรียนหมดละ ฉันยังเรียนอยู่เพราะอะไรรู้ไหม อยากรู้ ไม่ค่อยทานดีกว่า อยากรู้เรื่องกฎหมายฉันอยากรู้แบบคือบางทีเองก็ต้องช่วยเหลือตัวเจ้าของให้ได้เนาะไม่ว่าจะอยู่ไหนก็ช่าง ฝรั่งเขาไปอยู่ไทยเขาก็ต้องช่วยเหลือตัวเขา มันจะคอยให้ตาเมียหรือตาเองจะคอยให้ตาผัวช่วยทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้เองต้องฝึกทุกอย่างมันต้องฝึก ฝึกแล้วก็ต้องเรียนรู้ สามีดีที่จะสอนทุกอย่าง อืม เอาอย่างหลายมันกินหมดนะ คิดว่า แต่กฎหมายบ้านเขา ดีมาก คนประเทศเขาไม่มีคอร์รัปชัน เขาสะกดคำว่าคอร์รัปชันยังไม่เป็นเลยแกเออ แต่คนตอนเนี้ยปัญหามันเกิดขึ้นลงกระปุงลงกระเป๋าเนี่ย สวิตอะ ในทางเอ่อในแถบยุโรปเขาสามารถที่จะเอาคนอพยพมาได้เนาะ คนผิวดำอะไรเงี้ย พวกเอธิโอเปียมาเต็มเลยพวกไนจีเรียอะไรเงี้ย หลายประเทศในยุโรปก็ไม่ใช่ว่า จะรวยมากมายเหมือนเองนั่นแหละ อพยพแต่เขาสามารถ เดินเข้ามา ทำเรื่อง ทำแบบนี้แต่ถ้าเป็นศูนย์อพยพจากเอธิโอเปีย หรือ จากอะไรพวกเนี้ยจ้ะ ภัยต่างๆเนี่ยสงครามอ่ะ เขาจะมีเป็นเงินเดือนให้แต่เขาจะให้ไปเรียนนะ ห้องเต็มแอตแตกเลยปีที่แล้วก็เต็ม สงครามยูเครนกับเอ่อไอ้เนี่ยจ้ะ กับรัสเซียเนาะ ก็มาฉันมีแต่เพื่อนยูเครนรัสเซียเมื่อก่อนก็มีเอ่อสโลวาเกีย โปรตุเกส บราซิล อิตาลีเยอะ อิตาลีก็เยอะ มีหมดเลยทั่วยุโรปโปแลนด์ ไปทางแอฟริกาก็มาเต็มเลยจ้ะ เพื่อนบางคนบอก หนีสงครามมาไม่มีรถนะเดิน แล้วเลาะไปทางแม่น้ำขึ้นภูเขาว่ะ ประเทศเองอ่ะดีแล้วไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร ถ้าเนี่ยหนีมาแบบ น่าสงสารมากอะลูกเต้าอะ เนาะ อืม กระหลำบ้านเขา ฉันพูดไปคลิปไหนนะมีสองแบบอันนี้แบบหัวกลมจ้ะ แข็งมาก แบบยาวๆอ่ะไม่ใช่อ่ะ ความแข็งของ ไม่น่าจะหมด <laughs> อืม แม่ค้าก็ใส่พริกมาให้ได้ด้วย พริกขี้หนู ฉันสั่งใส่ตันจากเขานี่แหละ มีใส่ตันขาย อร่อยมาก พวงหนึ่งยี่สิบฟอง เนี่ยเดี๋ยวสั่งมาอาทิตย์หน้า อิ่ม ไปต่อไม่ไหว พอ คือเด็กน้อยกินแหละแล้วก็ <laughs> หลบไปหมดเลย อืม ไปก่อนเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณทุกๆคนเลยทุกกำลังใจที่ว่าเข้ามาเด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจอย่างเดียวโอ้ คนติดตามมาเกือบสองร้อยแล้วโอ้ยดีใจมากมีความรู้สึกว่า คือไม่ได้หวังที่เป็นยูทูบเบอร์หรืออะไรเด้อจ้ะแต่เป็นเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งเนาะที่ไปดูคนที่เขาทำมาก่อนรุ่นพี่อะเรียกเขารุ่นพี่ละกันยังมีความสุขอะยังกินได้จนถึงในปัจจุบันเนี่ย มีความสุขในการทำคลิปมากเลยจ้ะขอทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองจ้ะบ๊ายบาย